ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาทดสอบงานซ่อมนะฮะ ตัวนี้นะครับผม 450 Pro เป็นรุ่นหางเพลานะครับผมหางเพลานะฮะ ก็ head เดิมๆเป็น head flybar ระบบเก่านะฮะเราเปลี่ยนเป็นระบบใหม่ก็คือ flybarless มันจะให้ในเรื่องการทรงตัวและ control ได้ง่าย นะครับผมเพิ่มก็คือกล่อง K-bar น้ำเงินเข้าไปนะฮะ เป็น gyro นะครับผมตัวนี้ก็ ถือว่าบินง่ายกว่าระบบ flybar เดิมๆเยอะเลยนะฮะ ของ ลูกค้าส่งมานะครับผมจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ
มาไกล
มาไกลเลยมาแดนเหนือเลยนะฮะ เดี๋ยวมาทดสอบบินกันนะครับผมสเปคก็เป็น hop เดินทางนะครับกับมือใหม่ฝึกบินนะครับผม
ครับ ไป บินกัน
ก็เปิด อันดับแรกเลยก็คือเปิดรีโมทนะฮะ ตัวนี้เป็นสวิตช์ตัดคันเร่งนะครับผม Throttle Hold ตัวนี้เป็น 3D ไม่ใช่ตีลังกานะฮะเป็น idle เอาไว้บินซิ่งนะครับ idle บินซิ่ง นะ เสียบแบตที่ลำแล้วอยู่นิ่งๆรอให้ head ขยับ
ตัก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 
พอขยับแล้วเราก็สามารถที่จะ control ได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงตัวนี้เป็น Speed Skywalker นะครับผมเป็น Speed Skywalker ที่ใช้ร่วมกับเครื่องบิน
ไม่ใช่โจ๊กเกอร์
ไม่ใช่โจ๊ก ไม่ใช่
<laughs>
นะครับผม
ไปบิน
มันโจ๊กเกอร์ด้วย
<laughs> ไม่มีแล้ว
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีระบบ soft นะฮะไม่มีระบบ glove นะครับผมค่อยๆเร่งเร่งเบาๆ <coughs> ตัดหญ้าไปด้วย ตัดหญ้านะฮะ ที่เสียงมันแค่ก็คือมันตัดหญ้านะ เร่งนะครับผม แล้วเราก็เร่งนะฮะคือ
ค่อยๆเร่ง
ค่อยๆเร่ง เริ่มมีการขยับ พยายามให้ฟินหางอย่าจิกที่พื้นนะครับผมอย่าให้ฟินหางจิกที่พื้นพยายามให้มันลอยๆไว้นะหาพื้นที่ที่มันลอยๆไว้ อันนี้ผม ออกแบบให้ก็คือ ให้ฟินหางมันลอยขึ้นนะคือถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นว่ามันห่างจากพื้นนะแต่จากโทรศัพท์ จากทางกล้องทางภาพอาจจะไม่เห็นนะ หลังจากนั้นนะครับผมก็ค่อยๆเร่งนะ มันจะซ้ายหน่อยขวาหน่อยนะฮะ โอเคลอยขึ้นมาแล้วนะครับผม สุดยอดมากเลยไหมครับ เคบาน้ำเงินนะฮะ เล่นมือหนึ่งครับผม ไม่ได้เล่นเก่งนะฮะ <laughs> ไม่ได้เล่นเก่งนะผมไม่ได้บินเก่งนะแต่คอปเตอร์มัน control ง่าย ก็ว่าไปตามนั้นนะครับผม ฝึก hop เนี่ย จับจังหวะ ดีๆนะฮะหางแน่นมากครับผม อยู่ในแกนนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปบินซิ่งกันนะ ตัวนี้ก็ ถือว่าซิ่งได้ระดับหนึ่งนะฮะเป็นสเปคที่ กำลังน่าเล่นครับผม
เป็นสเปคที่กำลังน่าเล่น มันเป็นยังไงวะ
ใช่ ก็ไม่แรงมากไง
นึกว่าแบบอายุ14 15อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
<laughs>
เอางั้นเลยเหรอ
อ้าวไม่ใช่หรอก <laughs> วันนั้นวัน
ก็เป็นรอบธรรมดานะ เดี๋ยวจะเปิดรอบ idle ให้ชม
ชม
อ้าวเหรอ
อืม
เห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ รอบ normal idle นะ idle ก็จะซิ่งได้มากกว่าเดิมหน่อย
นี่นี่นี่
ไม่ได้ม้วนบ่อยแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยใจเท่าไหร่
เร็วรีบดูพี่อีทวงไฟ <laughs> โอ้ยโอ้ยเซ ตะกล้องเซ
นะฮะ ก็ถือว่าบินซิ่งได้เลยนะฮะ ไม่รู้ตากล้องจับภาพทันไหม
มัน
เบรกไงเบรกไงเป็นไง เป็นรอบ idle นะครับผมมันรอบมันก็จะ
ใจเย็น ตากล้องตกใจ
จัดขึ้นมากว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะ ถัดจากรอบ idle ก็เป็น ยกเลิก idle ก็เป็นรอบ normal นะฮะเสียงมันก็จะแผ่วลงนะฮะ ตัวนี้ไม่มี groove นะครับผมไม่มี groove นะฮะ
โกบคืออะไรอ่ะ
groove ก็คือมันจะช่วยเติมรอบ ในขณะที่เราบินในจังหวะที่เราเร่งหรือเบาเนี่ย ได้ยินเสียงมอเตอร์ไหม
อ่าฮะ
เสียงเปลี่ยนไหม
เออ
ถ้ามี groove เสียงจะไม่เปลี่ยนเสียงจะเสมอ
อ๋อ
นะครับผม speed ที่มี groove ราคาก็จะสูงขึ้นไปนะฮะก็เหมาะกับเฮลิคอปเตอร์ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าผ่านนะ ก็บินได้ฮะมือใหม่ฝึกบิน เป็น speed ราคาแบบไม่แพงมากครับ ก็เอาเครื่องลงนะครับผมตัดคันเร่งตัดโฮนครับผม
ตัดทุกครั้ง
ตัดทุกครั้งก่อนเข้าไปถอดแบตเตอรี่นะครับผม ก็ เป็นอีกลำหนึ่งที่บินได้ดีมากๆนะครับผมนะ 450 Pro DFC ของ TAROT นะฮะ ตัวนี้อะไหล่ค่อนข้างจะหาง่ายแล้วราคาถูกนะครับผม สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆ ท่านใดนะที่สนใจอยากจะมีคอปเตอร์ไว้เล่นสักลำก็แนะนำตัวนี้นะฮะ อะไหล่หาง่ายราคาถูกนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้ติดตามรับชมนะครับผม ไม่ขาดตอนนะฮะ <laughs> เวลาผมโพสต์งานโพสต์อะไรเงี้ย พี่ๆก็จะได้เห็นนะฮะจะได้เห็นว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
ว่าสมบูรณ์ได้อัพวิดีโอลง
ได้อัปโหลดวิดีโออะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ อยากจะติดต่องานซ่อมก็ ทาง Facebook หรือทาง LINE ก็ได้นะครับผม พิมพ์ชื่อผมนะครับสมบูรณ์ เพ็งศรีRc ปากช่องนะครับผมทาง Facebook นะครับทาง LINE ก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับ 0828612081 นะครับบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานราคาเบาๆนะครับผม
คนบ้าบิน
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ
<laughs>